หลังทำจะบอกว่า happy มากเลยค่ะ ถ่ายรูปนี่สวยมากเลย แซ่บขึ้นเยอะแล้วก็ละมุนนีขึ้นมาก
รีวิว Beproud
สวัสดีค่ะ แคทจิราค่ะ วันนี้มาอัปเดตคางนะคะ ครบหนึ่งเดือนค่ะ ปัญหาหลักๆของแคทนะคะ ก็คือเป็นคนหน้าสั้นหน้ากลมมากเลย อยากจะมาเสริมคางค่ะ เพราะว่าเราเป็นคนชอบถ่ายรูปชอบแต่งตัวอะไรอย่างงี้เนาะก็เลยแบบว่าอยากให้หน้ามันดูมีมิติ แล้วก็ได้สัดส่วนของใบหน้าด้วยค่ะ หลังหนึ่งเดือนที่ทำไปนะคะ feedback ดีมากเลย ทุกคนรอบข้างนี่แบบว่า โอ้โหคางสวยมาก หน้านี่แบบได้รูปมากเลยค่ะ แต่งหน้าแบบถ่ายรูปได้ง่ายขึ้นมากเลยค่ะ แบบว่าแซ่บขึ้นเยอะแล้วก็ละมุนนีขึ้นมาก สาเหตุที่มาเลือกทำที่ Beproud นะคะ เพราะว่าด้วยประสบการณ์ของคุณหมอค่ะ พอแคทอะดูรีวิวมาเยอะมากเลย แล้วพอได้มาเจอคุณหมอจริงๆนะคะโอ้โหประทับใจมากเลย เพราะว่าคุณหมอเขาจะออกแบบให้ตามโครงสร้างหน้าเราเลย แล้วก็คุณหมอละเอียดมาก คอยตะไบให้เคส by เคสเลยค่ะ ของแคทนี่ตะไบประมาณเกือบสามรอบได้ ก็อย่างที่บอกนะคะ ก็ที่นี่ก็คือยืนหนึ่งแล้วเรื่องศัลยกรรมไว้วางใจมากค่ะ ในเรื่องของ skin ด้วยเนาะแคทก็จะมีฉีด fat ฉีดโบท็อกแล้วก็ฉีดปากฟิลเลอร์เนี่ยแหละค่ะอย่างปากของแคทนะคะก็คือเป็นฟิลเลอร์เนาะโดยคุณหมอหลิงค่ะ คุณหมอใจดีมาก แล้วก็ออกแบบทรงปากให้แคทแบบสวยมากเลยค่ะสำหรับใครนะคะที่มีแผนจะทำศัลยกรรมแบบแคทเนาะก็สามารถติดต่อได้ที่ Beproud Clinic ได้เลยค่ะรับรองว่าสวยปังแน่นอนเลย